ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ FC นะนักตกปลาทุกท่านครับสำหรับ คลิปนี้พบกับ Pkbee Lifestyle เช่นเคยครับ สำหรับ ตกปลาหมายธรรมชาติ ด้วยคันชิงหลิวนะครับ สำหรับวันนี้ก็ ไปมาหลายที่ครับ ไปมาหลายหมายใกล้ๆเคียงกันนี้ ก็ช่วงนี้ 3-4 วันก่อนฝนตกเยอะครับ ทำให้น้ำในแต่ละหมายเพิ่มมากขึ้น บางหมายเข้าไปตกไม่ได้ครับ สำหรับหมายนี้ก็ยังพอมีจุดที่ จะตกได้อยู่ แต่ไม่รู้ว่า ปลาจะเข้าหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ สภาพน้ำก็ช่วงน้ำขึ้นใหม่ๆ สีของน้ำก็ค่อนข้างจะขุ่นนะครับ ก็ยังไม่แน่ใจครับว่าวันนี้จะเจอตัวหรือเปล่า เดี๋ยวยังไงลองติดตามรับชมกันดูครับสำหรับหมายนี้ ว่าจะมีตัวกันหรือเปล่านะครับ สภาพหมายครับ สีของน้ำค่อนข้างจะขุ่นนะครับ วันนี้ เดี๋ยวยังไงก็ลองติดตามรับชมกันดูครับ ก็ยังไงก็เตรียมอุปกรณ์กันนิดหน่อย ผสมอาหารอะไรให้เรียบร้อย เดี๋ยวยังไงติดตามลุ้นกันครับ <coughs> ก็มาลุ้นไปด้วยกันนะครับสำหรับวันนี้จะเจอตัวหรือเปล่า สำหรับการตกวันนี้ก็จะเป็น ใช้วิธีการตกแบบไม้ตายนะครับ ไม้ตายแบ่งตะกั่ว หรือไม้ตายเกาหลีครับ การตกปลาก็ต้อง ปรับไปตามสถานการณ์ครับ ทดลองทดสอบ การตกวิธีการต่างๆในแต่ละหมายครับ ก็ต้องลองดูกันครับ สำหรับหมายนี้ นานๆมาทีครับเดี๋ยวก็เอาเหยื่อกันนิดนึงครับ ทุ่นนิ่งเลยครับ น้ำก็นิ่งทุ่นก็นิ่ง ลมโชยเบาๆ เราลองลุ้นกันดูครับ 9:05 น.ลงเหยื่อไปประมาณ5 นาที ก็ต้อง ใช้เวลารอคอยกันนิดหน่อยครับสำหรับหมายธรรมชาติ ที่เราไม่เคย รู้จุด ว่าจะปลาเข้า ตรงจุดไหนช่วงไหน ก็รอลุ้นกันครับ ในคลิปก่อนที่เราเคยมาที่นี่ ปลาก็จะกินช่วงประมาณ9 โมง เที่ยง ก็บ่ายโมงกว่าๆ ตอนนี้ก็กำลัง9 โมงกว่าๆอยู่นะครับ ก็ลุ้นกันไปครับ ดูจากสภาพน้ำแล้ว ไม่เห็นเม็ดฟองของปลาเลยครับ ปลาที่ขึ้นน้ำไม่ค่อยมีนะครับ เช็คเหยื่อกันนิดนึง 9 โมง 15 นาที ผ่านไป 15 นาทีแล้วครับ ปลายังไม่เข้าเลย ต้องรอลุ้นกันนานหน่อยครับ รู้สึกว่าหมายนี้ นาๆเริ่มห่างหายกันไปเยอะ ช่วงนี้ก็รอกันไปก่อนครับ ตอกแล้วครับ ตอกนิดหน่อย ทุ่นมีอาการโยกครับ ก็น่าจะเป็นปลาเล็กประเภทปลาแก้ว เข้ามากินเหยื่อที่เราอ่อยลงไป ชนสายบ้างอะไรบ้างนะครับ รู้สึกว่าปลาค่อนข้างกินเบาครับ ทุ่นที่มีแรงต้านเยอะๆคงจะไม่ได้ผล เดี๋ยวลอง ใช้ อุปกรณ์ที่เบากว่านี้ ปลาแก้ว ถึงว่าทุ่นตอกอยู่ได้ครับปลาแก้วครับนี่ครับ นี่ครับโดนแล้วครับผม โอ้โห จมเลย ปลาอะไรครับเนี่ย ปลาสร้อยก็ไม่ใช่ ปลาตระกูลปลาตะเพียนครับ ปลาก็เริ่มเข้ากันมาบ้างแล้ว ก็เริ่มมีตัวให้วัดบ้างครับพอได้วัดปลาบ้าง ช่วงนี้ก็ 10:30 ครับ ก็คงจะต้องตกกัน คันเดียวครับ ไม่งั้นไม่มีสมาธิ ตกคันเดียวพอ ทุ่นมีอาการตอกเบาๆครับ แต่ตอนนี้ลมค่อนข้างจะแรงนิดนึง งูเลื้อยผ่านมาอีกแล้ว โอ้โห ไปแล้วครับ ไปไหนนะครับงู ลงไปนี่ปลาแก้วเล็มเหยื่อของเราก่อนเลยครับ ไม่รู้ว่าจะเหลือถึงพื้นหรือเปล่า ปลาเล็มเหยื่ออยู่ด้านล่างครับ โดนแล้วปลาอะไร นิลน้อย ครับแต้มที่3ครับปลานิล ไซส์ยังพอได้อยู่ครับ ปลานิลครับนะ ปลานิลครับนะ ไซส์ 3-4 นิ้ว สวยครับสวย ตอกครับตอก ชมไหม ปลาอะไรเอ่ย เอ้า ปลาอะไรเนี่ย ครับ ปลาอะไรเอ่ยคล้ายๆปลาตะเพียน ลงไปก็โดนฝูงปลาแก้วถล่มก่อนครับ 11:20 น.มีแต่ปลาเล็กครับเงียบหายไปเลย ปลานิล เข้ามาอีกไหมน้อ ช่วงปิดกล้องพอดี กลับมาแล้ว กินยุก จมหรือจะถอน ถอนครับ เป็นปลาแก้วครับ กลายเป็นปลาแก้วไปได้ น้ำเป็นคลื่นแบบนี้ก็ดูไม่ออกครับ เที่ยงครึ่งแล้วครับ เงียบมานานพอสมควร มีแต่ปลานิลเล็ก ปลานิลไซส์ใหญ่ๆไปไหนหมด บ่ายโมง 10 นาที บ่ายโมง 35 นาที เหยื่อก็เหลือนิดเดียวครับ ก็ใกล้เวลาเก็บของกลับบ้าน ปลาก็ไม่ค่อยเข้าครับ นานๆจะมีสักตัว แต่ปลาเล็กเล่นเหยื่อ ก็คงจะต้องเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนละครับ นะ ปลาไม่เข้าแล้วครับ ก็สภาพหมายน้ำขึ้น น้ำก็ขุ่น ก็ต้องทิ้งช่วงไว้สักระยะหนึ่งครับ รอฝนทิ้งช่วงแล้วก็น้ำเริ่มใสๆ ก็ค่อยมาแก้มือกันใหม่ครับ เอ้า ยังไงเนี่ย กินนิ่งๆอยู่ได้ โอ้โห ไซส์พอดูครับ โอ้ ต้องหิ้วขึ้นแล้วครับตัวนี้ ครับ ตัวปิดเกมครับ ปลานิลครับ สำหรับวันนี้ก็คงไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ นะ เราค่อยมาแก้มือกันใหม่ครับ ช่วงนี้มันเป็นช่วงน้ำขึ้น แล้วก็น้ำขุ่น ปลาก็เลยไม่ค่อยเข้าครับ แต่ก็ยังพอมีตัวอยู่ครับวันนี้ ก็พอได้อยู่ครับ สำหรับผลงานวันนี้ครับ ก็เป็นปลานิลครับ ไซส์เล็ก ก็มีไซส์สวยๆครับ ก็ได้เป็นกับข้าวมื้อเย็นครับ ท้ายนี้ครับ ด้วยความห่วงใยครับ เพื่อนๆ FC นะทุกท่าน ช่วงนี้การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสก็ยังไว้วางใจไม่ได้ ออกจากบ้านนะครับ สวมหน้ากากอนามัยทุกครั้ง พบปะผู้คนพลุกพล่าน เว้นระยะห่างครับ อย่างน้อย 2 เมตร จับต้องวัตถุสิ่งของอื่นใดนะครับหมั่นล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์บ่อยๆนะครับ เพื่อความปลอดภัยของตัวท่านเองและบุคคลรอบข้าง สำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อจะได้ติดตามการตกปลาหมายธรรมชาติด้วยคันชิงหลิว ในคลิปต่อๆไป ด้วยความปรารถนาดีจาก Pkbee Lifestyle สวัสดีครับ สุดยอด